ครับอันนี้เป็นตารางกลุ่มคอร์ดของทาง major ทั้ง สิบสอง สเกลนะครับว่ามีคอร์ดอะไรบ้างนะครับคราวนี้มาทบทวน trick การเปลี่ยนคอร์ดในกลุ่ม two five one ของ Major Key นะครับในแบบที่หนึ่งเป็นพลิกกลับครั้งที่หนึ่งพลิกกลับครั้งที่สามและพลิกกลับครั้งที่หนึ่งอีก ครับก็เริ่มจาก D minor เซนนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็นับจากตัวล่างไปตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับนับจากตัวล่างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนสองตัวในก่อนนะครับสองตัวในคือสองตัวนี้นะครับอ่าคือสองตัวนี้นะครับ อ่า ครับ จากตัวล่างเราเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนหนึ่งเสียง นะตัวบนเปลี่ยนครึ่งเสียงสองตัวในนะครับ นะครับ ตัวล่างหนึ่งเสียงตัวบนครึ่งเสียงต่อไปตรงข้ามกัน นะครับเปลี่ยนตัวล่างสองตัวนอกนะครับก็คือสองตัวข้างนอกนี่นะครับเปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียง นะตัวบนหนึ่งเสียง major seven นะครับจุดที่สองเหมือนกันก็มีสามจุดนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกเราเปลี่ยนสองตัวในก่อนนะครับตัวล่างหนึ่งเสียงตัวบนครึ่งเสียงสองตัวในนะครับต่อไปเสียงต่อสองตัวนอกคือสองตัวข้างนอกนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วก้อย นะตัวล่างครึ่งเสียงตัวบนหนึ่งเสียง สองนะครับก็เป็น C major เซเว่นพอจุดที่สามเราจะไปหากลุ่มคอร์ดต่อไปก็เปลี่ยนตัวที่หนึ่งคือนิ้วก้อยตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามนิ้วชี้ ลงไปอย่างละครึ่งเสียงนะครับก็เป็น C minor เซเว่น เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมจุดที่หนึ่งเราก็เปลี่ยนสองตัวในสองตัวนี้นะครับอ่าเหมือนกัน อ่าตัวล่างเปลี่ยนหนึ่งเสียงตัวบนเปลี่ยนครึ่งเสียงก็เป็น เอฟ เซเว่น นะครับต่อไปจุดที่สองก็เปลี่ยน ตัวสองตัวนอกคือนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะครับก็เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงตัวบนหนึ่งเสียงก็เป็น B flat major เซเว่น ต่อไปกายจุดที่สามก็เปลี่ยนตัวที่หนึ่งกับตัวที่สาม ลงอย่างครึ่งเสียงนะครับก็เป็น B flat minor เซเว่น ครับ กับเริ่มจุดที่หนึ่งใหม่ก็เปลี่ยนสองตัวใน นะตัวล่างหนึ่งเสียงตัวบนครึ่งเสียง ก็เป็น E flat เซเว่น ต่อไปจุดที่สองเปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงตัวบนหนึ่งเสียง ก็เป็น A flat major เซเว่น ก็เป็นลักษณะฟอร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในกลุ่มของแบบ A หรือแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือเปลี่ยนพลิกกลับหนึ่งพลิกกลับสามพลิกกลับหนึ่ง เราจำการเปลี่ยนคอร์ดได้ง่ายขึ้นนะครับลองฝึกช้าๆกันดูนะครับ ครับทีนี้เรามาดู trick การเปลี่ยน คอร์ด two five one ทาง Major Key นะครับ การบล็อกคอร์ด two five one แบบที่สองทาง Major Key นะครับก็ใช้พลิกกลับครั้งที่สามสลับพลิกกลับครั้งหนึ่งและพลิกกลับครั้งที่สามนะครับสังเกตส่วนใหญ่จะไม่ใช้ root position กับพลิกกลับครั้งที่สองในการเล่นคอร์ดต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็ D minor นะครับเป็นพลิกกลับครั้งที่สามตัวเจ็ดนะครับ ลักษณะนี้ถ้าเรา trick การเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตรงข้ามกับแบบที่ หนึ่ง แบบที่ หนึ่ง ก็เปลี่ยน สอง ตัวในก่อน แล้วเปลี่ยน สอง ตัวนอก แล้วเป็นหนึ่งกับสามนะครับสามจุดทีนี้แบบที่ สอง นี้เราจะเปลี่ยน สอง ตัวนอกก่อน ตัวล่างครึ่งเสียงตัวบน หนึ่ง เสียงเหมือนกัน สอง ตัวนอกเหมือนกันคือตัวล่างจะครึ่งเสียงตัวบน หนึ่ง เสียง ต่อไป สอง ตัวในตัวล่างเป็น หนึ่ง เสียง ตัวบนเป็นครึ่งเสียงนะครับ trick เดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งก็คือเป็น C major เจ็ด จุดที่ สอง ต่อไปจุดที่ สาม ก็เปลี่ยนตัวที่ หนึ่ง กับ สาม เหมือนเดิมนะครับอย่างละครึ่งเสียงก็คือตัวนี้ตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สาม ก็เป็น C minor เจ็ด นะครับถ้าตัวดำใช้นิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้ถ้าเราแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ เหมือนกันก็เปลี่ยน สอง ตัวนอกตัวล่างครึ่งเสียงตัวบน หนึ่ง เสียงก็เป็น เอฟ เจ็ด ต่อไป สอง ตัวในก็เปลี่ยนตัวบนครึ่งเสียงตัวล่าง หนึ่ง เสียงก็เป็น B flat major เจ็ด ต่อไปก็เปลี่ยนตัว หนึ่ง กับ สาม อย่างละครึ่งสองครึ่งเสียงก็เป็น B flat minor เจ็ด เหมือนกันจุดที่ หนึ่ง เราเปลี่ยน สอง ตัวนอกนะครับตัวล่างครึ่งเสียงตัวบน หนึ่ง เสียงก็เป็น E flat เจ็ด จุดที่ สอง ก็เปลี่ยน สอง ตัวข้างในนะครับตัวล่าง หนึ่ง เสียงตัวบนครึ่งเสียงก็เป็น A flat major เจ็ด เหมือนกันจุดที่ สาม ก็เปลี่ยนตัว หนึ่ง กับตัว สามลงครึ่งเสียงก็เป็น A flat minor เจ็ด ก็เป็นการ trick การเปลี่ยนคอร์ด two five one ทาง major key นะครับแบบที่ สอง พลิกกลับข้างที่ สาม แล้วก็กลับข้างที่ หนึ่ง และข้างที่ สาม สลับกันก็ trick การเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน สอง ตัวนอก สอง ตัวในและเปลี่ยน หนึ่ง กับ สาม นะครับ ลองซ้อมกันช้าๆดูนะครับครับตารางนี้ก็เป็นกลุ่มคอร์ดทาง minor สาม แบบนะครับ อันแรกเป็น natural minor หรือ melodic ขาลง อันที่ สอง เป็น harmonic minor นะครับ มี เจ็ด คอร์ดในแต่ละคีย์เช่นเดียวกันนะครับ อันที่ สาม เป็นกลุ่มคอร์ดทาง melodic ขาขึ้นนะครับ หรือ jazz melodic minor นะครับ ครับคราวนี้เรามาฝึกกลุ่มคอร์ด two five one นะครับ ในทาง key minor นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแบบแรกเรียกแบบที่ หนึ่ง หรือแบบ เอ หนึ่ง นะครับก็ใช้ตำแหน่งของคอร์ดเป็นพลิกกลับ หนึ่ง สลับพลิกกลับ สาม และพลิกกลับ หนึ่ง นะครับ ก็คือ D minor เป็นพลิกกลับครั้งที่ หนึ่ง นะครับ ตัวชื่อคอร์ดตัว D อยู่บนนะครับ แล้วก็ G เจ็ด flat เก้า เป็นพลิกกลับครั้งที่ สาม นะครับ ตัว เจ็ด อยู่ล่าง และ C minor หก ก็ใช้พลิกกลับครั้งที่ หนึ่ง ตัว C อยู่บนเหมือนกัน ครับสังเกตได้นะครับตามชาร์ตคอร์ดที่ สอง ก็จะเป็น minor เจ็ด flat ห้า คอร์ดที่ ห้า เป็น dominant เจ็ด flat เก้า และคอร์ดที่ หนึ่ง ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น C minor หรือตัวอย่างคือคอร์ดสามเสียงคือ C minor หรือ C minor หก นะครับดังนั้นคอร์ดที่ หนึ่ง มักจะไม่ใช่เป็น minor เจ็ด นะครับ เพราะตัว flat เจ็ด ของคอร์ดจะต้อง resolve ไปเลยฟังไม่จบเพลงนะครับ มันใช้ triad หรือใช้ minor หก นะครับ ครับดังนั้นกลุ่มคอร์ด two five one กลุ่มนี้จะอยู่ในสเกลของ harmonic minor นะครับ ก็คือลักษณะแบบ C harmonic ตัวอย่างนะครับ คอร์ด หนึ่ง สอง flat สาม สี่ ห้า flat หกคือ A flat สังเกตนะเพราะ G เจ็ด จะเจอตัวนี้นะครับ เป็น flat เก้าของ G เจ็ด แล้วก็ตัว เจ็ด แล้วจบด้วยตัวที่ หนึ่ง นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มของ C harmonic minor นะครับพอเรา improvise เราก็ต้องใช้เซลสเกลของ harmonic minor นะครับ เพราะฉะนั้นเราดู trick การเปลี่ยนนะครับมันคอร์ดแรกเป็น pick up หนึ่ง เพราะจุดแรกเราจะนับจากตัวล่างไปตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ อย่างเงี้ยนะครับพอเราจะเปลี่ยนตัวที่ สาม ลงไปครึ่งเสียงตัวเดียว แค่นั้นเองก็จะเป็น G เจ็ด flat เก้า นะครับจุดแรก พอจุดที่สองเราก็เปลี่ยน สี่ ตัวนะครับ ก็เปลี่ยน หนึ่ง เสียง ครึ่งเสียง หนึ่ง เสียง หนึ่ง เสียง ก็เป็น C minor หกนะครับ เปลี่ยน สี่ ตัวก็คือเปลี่ยน หนึ่ง เสียง ครึ่งเสียง หนึ่ง เสียง หนึ่ง เสียง นะครับ จุดที่ สอง เปลี่ยน สี่ ตัว พอจุดที่ สาม นะครับ ก็เอา สอง ตัวในเนี่ยนะครับ สอง ตัวข้างในเนี่ยแยกทางกันก็หมายถึงว่าตัวบนนี้เพิ่มไปครึ่งเสียง ตัวล่างลดไปครึ่งเสียง ก็จะได้คอร์ด C minor ห้าของกลุ่มคอร์ดต่อไป นะครับ ก็เริ่มต้นใหม่ เพราะจุดที่ หนึ่ง เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนตัวที่ สาม ลงไปครึ่งเสียง ก็เป็น เอฟ เจ็ด flat เก้า จุดที่ สอง แล้วก็เปลี่ยนพยายามให้ทะแยงมุมให้น้อยสุดนะครับ มุมตรงนี้ให้นิ้วโป้งปัดเข้าไปนะครับ มือมันจะตรงแล้วก็จะกดน้ำหนักง่ายกว่า นะครับ แล้วตัวจุดที่ สอง เราเปลี่ยน สี่ ตัวก็ตัวล่าง หนึ่ง เสียง ตัวที่ สอง ครึ่งเสียง ตัวที่ สาม หนึ่ง เสียง หนึ่ง เสียงก็เปลี่ยน หนึ่ง เสียง สาม จุดแล้วก็ครึ่งเสียง แล้วนิ้วโป้งพยายามให้เป็นมุมนี้นะครับ ถ้าบางทีเล่นเงี้ยแอนมันจะเกร็งมือเรานะครับกำไปนิ้วจิกไว้นิดหนึ่งนะครับ เป็น B flat minor หก เหมือนกันจุดที่ สาม แล้วก็เปลี่ยน สอง ตัวในนะครับ ตัวบน เพิ่มตัวล่างลดครึ่งเสียง อย่างละครึ่งเสียงหมด ก็เป็น B flat minor เจ็ด flat ห้า แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็จุดแรกเราเปลี่ยนตัวที่ สาม ลงไปครึ่งเสียง ก็ได้คอร์ด E flat เจ็ด flat เก้า นะครับ ต่อไปจุดที่ สอง เปลี่ยน สี่ ตัวก็ หนึ่ง เสียง ครึ่งเสียง หนึ่ง เสียง หนึ่ง เสียง ก็เป็น A flat minor หก ครับทุกกลุ่มก็เปลี่ยน สาม จุดแบบนี้นะครับลองฝึกช้าๆแล้วค่อยฝึก สอง มือพร้อมกันทีหลังนะครับ พอคล่องแล้วค่อยฝึก สอง มือเหมือนกัน นะครับ ให้คนร้องหรือเราไม่ไม่ต้องเล่นเบสเราก็จะเล่น สอง มือใช้คอร์ดกลุ่มเดียวกัน เปลี่ยนตัวสามครึ่งเสียง แล้วไปเปลี่ยน สี่ ตัวก็เป็น C minor หก นะครับ ต่อไป สอง ตัวในแยกก็เป็น C minor flat ห้า แล้วก็ เอฟ เจ็ด flat เก้า เปลี่ยน สี่ ตัว หนึ่ง ครึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ก็เป็น B flat minor หก ถ้าเราคูณเลขหน่อยก็จะคล่องขึ้นนะครับ เปลี่ยน สอง ตัวในจุดที่ สาม แยกจากกัน เป็น B flat minor เจ็ด flat ห้า เปลี่ยนที่ สาม ลงครึ่งเสียงเป็น E flat เจ็ด flat เก้า ต่อไปจุดที่ สอง เปลี่ยน สี่ ตัว หนึ่ง เสียง ครึ่งเสียง หนึ่ง เสียง หนึ่ง เสียง ก็เป็น A flat minor หก นะครับ เป็นลักษณะนี้ ก็ลองฝึกช้าๆ ลองซ้อมกันดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เรามาคุยกันต่อนะครับใน การบล็อกคอร์ด two five one ในทาง minor key แบบที่ สอง นะครับ ก็เป็น เหมือนกันก็อยู่ในกลุ่มของทาง harmonic minor เช่นเดียวกัน แต่ว่าใช้ตำแหน่งคอร์ดเปลี่ยนเป็นเป็นพลิกกลับสามพลิกกลับหนึ่งพลิกกลับสามสลับกันนะครับ สังเกต root position กับ พลิกกลับสองเราจะไม่ค่อยเจอ ในการบล็อกคอร์ดนะครับการการใช้ เพื่อการขั้นสูงก็จะไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่าตำแหน่งเสียงจะไม่ดี แล้วก็การเพิ่มตัวโน้ตตัดตัวโน้ตจะยากกว่านิดหนึ่งแต่ทางป๊อปก็เราใช้กันนะครับทั้ง สี่ตำแหน่งเลย แต่ว่าถ้าเป็นคอร์ดสามคอร์ดต่อกันนี้ส่วนใหญ่จะใช้พลิกกลับหนึ่งกับพลิกกลับสามสลับกันอย่างเงี้ยนะครับจะได้เสียงต่อเนื่อง นะครับที่ละเสียงกว้างด้วยแล้วก็จะได้เสียงที่มีน้ำหนักนะครับก็คือตัวเจ็ดนะครับลักษณะนี้ นะครับพลิกกลับครั้งที่สามนะครับตัวเจ็ด หนึ่ง สามแล้วก็แฟตห้า นะครับแล้ว G เจ็ด flat เก้าเช่นเดียวกันนะครับ อืมแล้ว C minor หกก็เหมือนกัน พลิกกลับครั้งที่สามตัวหกอยู่ล่างกันนะครับตัวหนึ่งอยู่ตรงกลาง นะครับทีนี้เรามาดู trick การเปลี่ยนในกลุ่มของแบบที่สองนี้นะครับ เหมือนกัน เพราะ C D minor เจ็ด flat ห้านะครับ trick เราก็จากตัวล่างนับตัวล่างเป็น นะครับตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดแรกเหมือนกันเปลี่ยนสามจุดนะครับแบบเหมือนกลุ่มแรกนะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงในคอร์ด G เจ็ด flat เก้า นะครับแล้วต่อไปก็เปลี่ยนสี่ตัวเช่นเดียวกันเป็น หนึ่ง เสียง หนึ่ง เสียง หนึ่ง เสียง ครึ่งเสียงเพราะตัวครึ่งเสียงอยู่ข้างบนจะได้คอร์ด C minor จำง่าย C minor แล้วตัวหกไว้ล่างก็ได้นะครับอันนี้คอร์ดนี้จำไม่ยากนะครับตำแหน่งพลิกกลับสาม นะครับทีนี้ มันจะเป็นจุดตรงข้ามกับแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งเราเปลี่ยนสองตัวใน นะแยกทางกันทีนี้เอาสองตัวนอกนี่ครับจุดนี้สองตัวนอกนี่ครับข้างนอกนี่ครับคือตัวบนตัวล่างเข้าหากันนะครับเพราะตัวบนเปลี่ยนลงมาครึ่งเสียง ตัวล่างเพิ่มขึ้นครึ่งเสียงก็เป็น C minor เจ็ด flat ห้านะครับก็เป็นจุดที่สามนะครับก็สองตัวนอกเข้าหากัน ต่อไปเริ่มต้นใหม่ก็เป็น เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงก็เป็น เอฟ เจ็ด flat เก้านะครับต่อไปก็เปลี่ยนสี่ตัวก็หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงครึ่งเสียงก็เป็น B flat minor หกนะครับ จุดที่สองต่อไปจุดที่สามก็เอาสองตัวนอกเข้าหากันตัวบนลงครึ่งเสียงตัวล่างเพิ่มขึ้นครึ่งเสียงก็เป็น B flat minor เจ็ด flat ห้านะครับเหมือนเดิมจุดแรกเริ่มต้นใหม่ก็เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงก็เป็น E flat เจ็ด flat เก้าสังเกตตัวคอร์ด flat เก้าก็คือตัวชื่อคอร์ดแทนตัวชื่อคอร์ดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เรียกตัวเก้า ลดมาครึ่งเสียงแล้ว E flat เจ็ด flat เก้าเพราะฉะนั้น flat เก้าจะไม่มีตัวหนึ่งอยู่ในคอร์ดนะครับส่วนใหญ่ เราใช้เบสเป็นตัว support นะครับต่อไปจุดที่สองเราเปลี่ยนสี่ตัวก็หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงและครึ่งเสียงก็เป็น A flat minor หกนะครับก็จำคอร์ด A flat และตัวหกอยู่ล่างก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน นะครับจุดที่สามก็สองตัวนอกเข้าหากัน ก็ตัวบน นะครับ ลดลงมาตัวล่างเพิ่มขึ้นก็เป็น A flat minor เจ็ด flat ห้าก็ฝึกลักษณะที่กันแบบนี้สามจุดเช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนตัวล่างเปลี่ยนสี่ตัวหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงและครึ่งเสียงอยู่บนนะครับแล้วเปลี่ยนสองตัวนอกเข้าหากัน เป็นทริคการซ้อมให้เราจำง่ายขึ้นนะครับ ถ้าคนจำก็พยายามจำให้ได้ว่าครึ่งเสียงหนึ่งเสียงเป็นลักษณะไหนนะครับเพราะถ้าครึ่งเสียงก็คือโน้ต นะครับมีตัวดำคั่นอยู่ครึ่งเสียงแล้วไปหนึ่งเสียง นะครับแต่ถ้าอย่างนี้เป็นธรรมชาติของเปียโนเป็นครึ่งเสียงเลย นะครับ ก็สังเกตนะครับเพราะถ้าเปลี่ยนหนึ่งเสียงจาก C ก็ต้องไปหา B flat นะครับ ก็ลองจำแต่ละจุดนะครับทริคการเปลี่ยน บล็อกทั้งสองแบบนี้นะครับ ครับคราวนี้เรามาฝึกคอร์ด two five one ทาง minor key แบบแรกนะครับแบบ เอ หนึ่ง นะครับก็ใช้พลิกกลับครั้งที่หนึ่งพลิกกลับครั้งที่สามสลับพลิกกลับหนึ่งก็เป็นทริคที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นการ ฝึกสามจุดณจุดแรกแล้วก็เปลี่ยนตัวสามลงเครื่องเสียงกลายเป็น G เจ็ด flat เก้า นะครับต่อไปก็เปลี่ยนสี่ตัวนะครับ ก็เป็น หนึ่งเสียงครึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงก็เป็น C minor หก แล้วจุดที่สามเราก็เอาสองตัวไหนแยกนะครับก็เป็น C minor เจ็ด flat ห้า แล้วก็เริ่มจุดที่หนึ่งเปลี่ยนตัวสามครึ่งเสียง ในจุดที่สองเปลี่ยนสี่ตัวลง หนึ่งเสียงครึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียง แล้วจุดที่สามก็สองตัวไหนแยกไปก็ได้คอร์ดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ฝึกสิบสองคีย์นะครับลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนตัวสามเปลี่ยนสี่ตัว เอาสองตัวไหนแยกนะครับ F เจ็ดเปลี่ยนตัวสาม อ่าเปลี่ยนสองตัวในแยกเป็น B minor flat ห้า E flat เจ็ด flat เก้า A flat minor หกนะครับตำแหน่งก็พลิกกับหนึ่งพลิกกับสามพลิกกับหนึ่ง พลิกกับหนึ่ง ต่อไปเป็น F sharp minor พลิกกับหนึ่ง B เจ็ด flat เก้าพลิกกับสาม E minor หกพลิกกับหนึ่ง E minor เจ็ด ห้าพลิกกับหนึ่งพลิกกับสามพลิกกับหนึ่งนะครับนี่จบรอบแรกนะครับเหมือนกันรอบที่สองก็ ยกขึ้นมาเป็น C sharp ใหม่ยกสูงขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ นะครับ B แบบที่หนึ่ง A หนึ่งกับ A สองครับ ตัวสาม A minor เปลี่ยนสี่ตัวก็เป็น A minor flat ห้า สองตัวใน B เจ็ด flat เก้า G minor หก แล้ว G minor เจ็ด flat ห้า C เจ็ด flat เก้า แล้วก็ F minor หกนะครับแล้วก็ F minor เจ็ด flat ห้า B flat minor หก แล้วก็ E flat minor เจ็ด flat ห้า A flat เจ็ด flat เก้า แล้วก็ D flat minor หกจบสองรอบสิบสองคีย์พอดีนะครับลองซ้อมกันดูนะครับ ครับมาบล็อกอีกแบบหนึ่งครับทางป๊อปที่เราใช้บ่อยมือใช้ใช้หนึ่งห้าเจ็ดนะครับสองคอร์ดคอร์ดสองคอร์ดห้าแต่คอร์ดหนึ่งใช้หนึ่งห้าแปดนะครับ ก็ตำแหน่งพลิกกลับเช่นเดียวกันพลิกกลับหนึ่งพลิกกลับสามพลิกกลับหนึ่งในแบบที่หนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับเปลี่ยนสี่ตัวนะครับเปลี่ยนสองตัวในแยกเป็นเป็นตัวสามครึ่งเสียงและเป็นสี่ตัวนะครับสองตัวในแยก เป็นลักษณะเดียวกันนะครับมันทริคที่เราบอกตอนแรกนะครับซ้อมดูช้าๆก่อนนะครับ ตัวสามครึ่งเสียงและเป็นสี่ตัวเป็น นะครับสองตัวในแยกเป็น F sharp minor เจ็ด flat ห้าเป็นตัวสามเปลี่ยนสี่ตัวเป็น E minor หก ครับ จบรอบแรกมันรอบที่สองเรายกสูงขึ้นมาก็เริ่ม C sharp minor seven flat five ใหม่ เปลี่ยนตัวสามครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวก็เป็น B minor six เปลี่ยนสองตัวในแยก เปลี่ยนตัวสามเปลี่ยนสี่ตัวแล้วสองตัวในแยก เปลี่ยนตัวสามครึ่งเสียงแล้วเปลี่ยนสี่ตัวนะครับเอาสองตัวในแยก เปลี่ยนตัวสามเปลี่ยนสี่ตัวสองตัวในแยก ครับยากตรงมือขวานิดนึงนะครับ สองตัวในแยกเป็น E flat minor seven flat five ตัวสามครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวครับจบ นะครับตรง F flat ก็คือตัว E นะครับ flat สาม ครับทีนี้เรามาบล็อกคอร์ด two five one ใน minor key แบบที่หนึ่งนะครับก็พลิกกลับหนึ่งพลิกกลับสามพลิกกลับหนึ่งเช่นเดิมทางมือขวานะครับแต่มือซ้ายเราใช้ เหมือนเดินเบสเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่งแฟลตห้าและเจ็ดอยู่บนนะครับก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับแต่ถ้าตรง minor six ไม่มีเจ็ดก็ใช้หนึ่งห้าแปดนะครับ ฟังเสียงกันดูในแต่ละกลุ่มนะครับสิบสองคีย์ นี่ครับมือซ้ายเป็นหนึ่งแฟลตห้าเจ็ดนะครับ เป็นลักษณะการเล่นสไตล์ออกป๊อปหน่อยๆครับ รอบที่สองก็ยกมือขึ้นมาสูงขึ้นมากลับมา C sharp minor seven flat five ครับหนึ่งห้าแปดมาเซเว่น ครับ E flat minor seven flat five อาจจะเหมือนมีพวก double flat นะครับก็คือตัว A ตรงนะครับกับ flat nine ลองซ้อมช้าๆนะครับ ครับเรามาดูการบล็อกแบบทางแจ๊สที่เขาใช้บ่อยเรียกแบบบล็อกประหลาดเหมือนกันเหมือนทางเมเจอร์ที่เราฝึกนะครับก็มือซ้ายใช้หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดแบบที่หนึ่งนะครับมือขวาพลิกกลับหนึ่งพลิกกลับสามพลิกกลับหนึ่ง นะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็เล่นสองรอบเช่นกันก็ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับเช่นเดียวกับทางเมเจอร์นะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับก็สองตัวไหนแยก เป็นตัวสามเป็นสี่ตัวนะครับเอาสองตัวไหนแยก นั่นมันทริคที่บอกตอนแรกนะครับ มือขวานะครับ มือซ้ายใช้หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับ พอคอร์ดหนึ่งไม่มีตัวเจ็ด สาม หนึ่ง แปด ครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด รอบสองก็ขึ้นสูงขึ้นนะครับ G minor six E flat minor six สองตัวในแยก เพราะ B double flat คือตัว A นะครับ F flat ก็คือตัว E นะครับลองซ้อมช้าๆนะครับ ครับทีนี้มาบล็อกไมเนอร์แบบที่สองนะครับหรือแบบ B นะครับ ก็เป็นใช้ตำแหน่งพลิกกลับขั้นที่สามพลิกกลับหนึ่งสลับพลิกกลับสามเล่นสองมือเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทริคเดียวกันก็คือจุดแรกเราเปลี่ยนจาก C ลงไปครึ่งเสียงไปหาตัว B ก็เป็น G เจ็ด flat เก้า นะครับแล้วเปลี่ยนสี่ตัวก็เป็นหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงครึ่งเสียงอยู่บนลงมานะครับก็เป็น C minor หกนะครับต่อไปก็สองตัวนอกตัวบนกับตัวล่างนะครับก็เปลี่ยนเข้าหากันตัวบนลงมาตัวล่างเพิ่มขึ้นไป นะครับเป็นสามจุดลักษณะแบบนี้ที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับ C minor หกเปลี่ยนสองตัวนอกเข้าหากันเปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวนะครับแล้วสองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่างเปลี่ยนสี่ตัวสองตัวนอกเข้าหากัน ครับ ลองซ้อมดูช้าๆนะครับให้ชินกับตำแหน่งคอร์ด พอเรายกสูงขึ้นมารอบที่สองก็เป็นรอบ บี สอง นะครับเปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวแล้วก็สองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่างเปลี่ยนสี่ตัวสองตัวนอกเข้าหากัน ครับ เสียงมันจะทึมๆหน่อย มันพวก ลักษณะนี้คือมันจะออกป๊อปหน่อยเล่นสองข้างเหมือนกันนะครับถ้ามือขวาเล่นโซโล่มือซ้ายก็บล็อกคอร์ด ถ้าไม่เล่นบล็อกคอร์ดก็ไม่มีเมโลดี้เล่นสองข้างเล่นเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ ครับเรามาดูเป็นบล็อกอีกแบบนึงนะครับก็มือขวาใช้บล็อกพลิกกลับสาม หนึ่ง สามนะครับเป็นแบบที่สองแบบ B นะครับแล้วมือซ้ายใช้หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับถ้าเป็น flat five ก็หนึ่งแฟลตห้าแล้วก็ตัวเจ็ดนะครับส่วนใหญ่ทางป๊อปจะลักษณะแบบนี้นะครับ เราฟังเสียงกันดูนะครับ ครับมือขวาเป็นตัวล่างนะครับก็เปลี่ยนสี่ตัวแล้วก็สองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่าง เปลี่ยนสี่ตัวแล้วก็สองตัวนอกเข้าหากัน นะครับ อืม minor six ก็ใช้หนึ่ง แปด หรือห้า แปดมือซ้ายนะครับ เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียง เปลี่ยนสี่ตัวนะครับจบรอบแรกนะครับพอรอบสองก็ยกสูงขึ้นมาเริ่ม C sharp ใหม่ เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวนะครับ B minor หก อ่าแล้วเปลี่ยนตัวล่างเปลี่ยนสี่ตัวเอาสองตัวนอกเข้าหากันนะครับ เปลี่ยนตัวล่างเปลี่ยนสี่ตัว สองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวเป็น F minor หก ครับ ก็เป็นฟอร์มที่พูดไปตอนแรกนะครับก็ ลองซ้อมช้าๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะยากนิดทางไมเนอร์นะครับ ครับเรามาฝึกอีกแบบหนึ่งครับทางป๊อปนะครับก็เหมือนกันแบบที่สองนะครับก็มือขวาใช้พลิกกับสาม พลิกกับหนึ่งพลิกกับสามมือใช้ก็หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับถ้าเป็น flat five ก็หนึ่งแฟลตห้า แล้วหนึ่ง ห้า เจ็ดแล้วก็หนึ่ง ห้า แปดสำหรับคอร์ดหนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับงั้นก็ เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียง นะครับเป็นสามเปลี่ยนสี่ตัวแล้วก็สองตัวนอกเข้าหากันแล้วก็รอบแรกรอบสองก็ยกขึ้นมาสูงขึ้นเริ่มใหม่ นะครับ B minor หก ครับ ครับ A minor flat five นะครับแล้วก็ ครับสองตัวนอกเข้าหากันเปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวแล้วก็สองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียง ครับเปลี่ยนสี่ตัวแล้วก็สองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัวลักษณะแบบนี้กับทริคที่เราซ้อมช้าๆก่อนนะครับ ครับเรามาฝึกการบล็อกแบบที่สองนะครับก็แบบบล็อก แบบ B นะครับก็เป็นสองรอบ บี หนึ่ง กับ บี สอง นะครับตำแหน่งการพลิกกับสามพลิกกับหนึ่งพลิกกับสามมือซ้ายใช้หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดสลับหนึ่ง สามนะครับ การเล่นแบบ ballad ทำให้อารมณ์มันจะ ยืดหยุ่นให้คนร้องหรือคนทางเล่นเมโลดี้จะเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะไม่บังคับจังหวะแต่ถ้าเป็น stride เป็น arpeggio แบบทางป๊อปก็จะบังคับจังหวะนะครับเพราะ pattern มันจะตายตัว แต่ ballad นี่จะทิ้งจังหวะให้คนร้องหรือคนเล่นเมโลดี้ได้ feel มากขึ้นนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับสองตัวนอกเข้าหากันนะครับเปลี่ยนตัวล่างครึ่งเสียงเปลี่ยนสี่ตัว นะครับสองตัวนอกเข้าหากันเหมือนทริคที่บอกไปตอนแรกนะครับซ้อมช้าๆดูนะครับ เปลี่ยนตัวล่าง ครับสองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่างเปลี่ยนสี่ตัว สองตัวนอกเข้าหากัน เปลี่ยนตัวล่าง เปลี่ยนสี่ตัว ก็รอบแรกรอบสองยกขึ้นไป C sharp minor นะครับ ครับ สำคัญมีคอร์ดหนึ่งส่วนใหญ่เขาใช้เป็นไมเนอร์สามตัวหรือว่าเป็น triad แล้วก็เป็น minor หกนะครับ เพื่อให้ฟังจบนะครับ จบนะครับลองซ้อมดูช้าๆนะครับ ครับสำหรับตรงนี้คงฝากไปเท่านี้ก่อนนะครับก็ลองไปทบทวนการบล็อกคอร์ด two five one ทั้ง Major Key และ Minor Key ทั้งหมดนะครับว่าทั้งสองแบบแบบ A กับแบบ B นะครับมีตำแหน่งอะไรบ้างขอให้มีความสุขกับการเล่นเปียโนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ